สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Remie Telling และนี่คือลัคนาราศีกุม กับการขยับโยกย้ายของดาวถึง 3 ดวงด้วยกัน ที่ไปได้มาตรฐานเป็นราชาโชคค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ทราบลัคนาราศี คุณสามารถรับชมคลิปวิดีโอการทำนายดวงชะตาในแบบราศีได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากคุณทราบลัคนา มี่ก็ขอแนะนำให้คุณรับชมในแบบลัคนานะคะ คุณจะได้รับความแม่นยำที่มากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มี่ก็มีบริการทำนายดวงชะตาด้วย ถ้าหากคุณสนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage Remie Telling ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับดวงราชาโชคกันก่อนเลยละกันนะคะ ในตำราโหราศาสตร์ก็ได้ให้ความหมายเกี่ยวกับดวงราชาโชคเอาไว้ว่า เป็นดวงชะตาที่จะมอบความราบรื่น การที่คุณได้ลงมือทำอะไรไปแล้ว ก็จะได้รับสิ่งต่างๆมาโดยง่าย หรือเจ้าชะตาจะประสบกับความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ จะได้รับการสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่ กัลยาณมิตร หรือถ้าแปลในภาพรวมเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็จะกล่าวได้ว่าในช่วงนั้นเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภวาสนาเหมือนดั่งราชานั่นเองค่ะ ซึ่งดาวแต่ละดวงนะคะ เมื่อได้โคจรมาได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดาวพฤหัสและดาวศุกร์ได้โคจรไปได้มาตรฐานเป็นราชาโชคอยู่ก่อนแล้วนะคะ และดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคนั้น ก็ได้ไปโคจรร่วมกับดาวราหู ซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีกุม และไปได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค จะส่งผลให้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีแนวทางในการทำธุรกิจทำมาหากินที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นอีกด้วย ดาวศุกร์ที่ไปได้มาตรฐานเป็นราชาโชคนั้นนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลดีกับดวงชะตาอยู่แล้ว แต่เนื่องจากดาวศุกร์ได้โคจรไปอยู่ในเรือนอริ ก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ สำหรับข้อดีก็คือ คุณจะหารายได้หาอินคัมเข้ามาได้ตลอด แต่ในข้อเสียก็คือ เมื่อคุณหาเงินมาได้ตลอด คุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายออกไปตลอดเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะเมื่อคุณมีความแอคทีฟ มีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่าง ก็ไม่แปลกค่ะที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายออกไป ก็ไม่ต้องกังวลมากนักนะคะ เพราะมี่ก็พิจารณาดูแล้ว คุณก็ยังจะหาเงินเข้ามาได้ตลอดค่ะ แต่คุณก็ต้องแค่ดูแลบริหารจัดการการเงินให้ดีๆเท่านั้นเองค่ะ และในวันที่ 15 มิถุนายน จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2566 นี้ ดาวอาทิตย์จะย้ายไปโคจรอยู่ในราศีมิถุน และไปได้มาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณ ซึ่งก็หมายความรวมไปถึง partner หุ้นส่วนด้วยนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ได้โคจรตรีโกณร่วมธาตุลม ได้มาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชคนั้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่ดี ที่จะนำพาความรักดีๆ แล้วก็โชคที่ดีมาให้กับคุณด้วยค่ะ การโคจรของดาวอาทิตย์ในรูปแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะมีความ active เป็นอย่างมากค่ะ มีความตั้งใจที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดความสำเร็จตามมาอีกด้วย ดาวอาทิตย์โคจรโยกกับดาวพฤหัส และดาวทั้งสองดวงนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กัน เมื่อดาวอาทิตย์ได้ส่องแสงถึงดาวพฤหัส ดังนั้นสิ่งที่จะโดดเด่นมากๆเลยก็คือ เจ้าชะตาจะมีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม จะเป็นช่วงเวลาแห่งความโชคดี ความสำเร็จและลาภผลของคุณ ดังนั้นก็ถือเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีค่ะ ที่คุณจะต้องรีบกอบโกยโอกาสดีๆ แล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดลอยไป เมื่อคุณอยากได้อยากมีสิ่งใด ก็จะรอช้าอยู่ทำไมใช่ไหมคะ ก็จงรีบลงมือทำกันเลยค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุม กับการขยับโยกย้ายของดวงดาวถึง 3 ดวงด้วยกัน ที่ไปได้มาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชคนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ มีเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ มีฝากช่อง Remie Telling ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ